สองขีดปุ๊บแล้วคราวนี้เราก็เลยไปรวมตัวอยู่บ้านซอยตัน ทุกคนก็ตรวจโควิดโดย ป้ายปายโอริโอครับ ป้ายปายโอริโอคือ คนที่ตรวจโควิดให้ไปคนเดียวจะหมดทุกคน ด้วยความประมาทของเราด้วยเราก็เออ เราไม่ได้มีถุงมือไม่มีอะไรเราก็คิดว่าทุกคนน่าจะไม่ไม่เป็นอะไรน่าจะรอด มันก็เลยมันความประมาทเราก็เลย อืม ก็แย่ไปแย่ไปไอออกติดคนเดียววันนั้น ผ่านไปสองวันไปไปโอริโอเป็นไข้หนัก ใช่แต่ก็คุณพยาบาลคุณหมอดูแลดีมากนะครับ ใช่ไม่เคยนอนก็นอนแล้วก็ไม่ต้องไปนอนอีกใช่ ก้าวเท้าซ้ายออกจากโรงพยาบาลนั่นนะ ถือว่า พ้นเคราะห์พ้นโศกใช่ต่อไปนี้ก็จะใช้ชีวิตแบบระมัดระวังมากที่สุดไปไหนมาไหนใส่แมสธรรมดาจะไม่ได้แล้วต้องใส่แมสสามเอ็ม ปั่นจักรยานที่ ที่มาได้ ปั่นจักรยานแล้วสองสองครั้ง น่าจะรักกันมาตั้งนาน พ้นคอแล้ว คุณหมอถือไม้เรียว คุณหมอพูดดีมากคุณหมอเป็นยังไงบ้างคุณจันทภานี่คุณหมอเอง แต่เราดีที่เราเข้าไปใช่ไหมที่มีอาการไข้สูงแค่สองวันสองวันแล้ววันต่อไปก็ไม่ ไม่รับรถไม่รับรถก็ประมาณแค่สองวัน แล้วก็เราก็ได้หยุดกินยาในวัน ประมาณวันที่หกหรือวันที่ห้านี่แหละ มันยายาฆ่าเชื้อยาต้านฆ่าต้านเชื้อ ถือว่าร่างกายเรา มันไม่ได้รับเชื้อแรง เราหายประมาณวันที่ เจ็ดวันที่แปดเราก็ไม่ได้กินยาแล้ว วันที่สิบเราก็เลยได้ออกเลย เก็บ moment เก็บ moment ทุกวันนะ ข้างนี้เหรอ สาวน้ำเกลือสบายดี ตลกมากอะ ตอนเช้าตอนเช้าก่อนวันจะออกอะตอนเราไปรับข้าวเช้ามาเราเอาหัวหัวโผล่ไปดูเลยนะแบบนี้ปุ๊บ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 ข้างนอกเป็นไงบ้างวะ สบายดีไหม ถือว่าเป็นอะไรที่ เป็นประสบการณ์ในชีวิตครั้งหนึ่งเลย อืมคุณหมอไม่ได้บอกว่าเป็นสายพันธุ์อะไรครับ ไปทำ vlog น่ารักมาก เราคิดออก vlog เดียว เพราะว่าไม่เคยตัดในโทรศัพท์ส่วนมากตัดแต่ในคอม เออลองตัดในโทรศัพท์ดูโหลดแอปมาตัด ต่อจากนี้ดูแลตัวเองดีนะครับ สิบวันได้อะไรเยอะแยะเลย ตั้งแต่วันแรกที่เข้าไป คือ คิดว่าตัวเองไม่ไหวแล้ว มันมันเหนื่อยมากนะมัน มันไข้ขึ้นสูงขึ้นสามสิบแปด แล้วก็ค่าออกซิเจนอะไรที่อยู่ในมือนี่มันไม่คงที่ด้วย น้ำหนักน่าจะเพิ่มขึ้นหลังๆคือกินข้าวดีมากเลย เขาอ่านว่าอะไรเขาไม่ได้อ่าน vlog เหรออ่าน vlog ตลอดนะ แต่อยู่ข้างในใช่ไหมล่ะ อาบน้ำวันละรอบ เป็นการประหยัดชุดไปอีกแล้ว อาบน้ำทุกวัน ตอนประมาณทุ่มหนึ่ง เฮ้ยสวัสดีไอ้ต้า ทำงานร้านเพลินถูกหวยไหมเนี่ย สามตัวตรงอ่ะซื้อบ้างหรือเปล่า เต็งยังอยู่ดีพี่ปายกลัวไหมคะรู้ว่าตัวเองติดโควิด กลัวมากนะทีแรก เราก็กักตัวอยู่แต่เราเลยแยกออกเลย น้าก็อยู่ส่วนน้าน้านี่จะทำกับข้าวให้กินแค่ตอนเช้าทำกับข้าวทิ้งไว้ เราก็ออกมาเพราะว่าตั้งแต่ออฟเป็นเราก็แยกกันอยู่เลยแยกอยู่กับน้าเลย นะแต่อยู่ทุกวันน้าก็ไม่ค่อยไม่ค่อยกินข้าวด้วยอยู่แล้ว แล้วก็ไม่อาบ ตอนทานทานยาไม่ใหญ่ยาไปไม่ไม่เม็ดใหญ่มากนะเม็ดเล็กๆวอลล็อกเหรอ บีล็อกมาจากไหนวะ ไม่ซื้อจำเลขทะเบียนไม่ได้ พี่เสียดายมากเลย สร้างมาออกยักษ์ไงถ้ามันออกมายักษ์นี่ วันนี้พี่ไม่ได้สดแล้ว ปาร์ตี้ เนี่ยขนาดคนขับรถแท้ๆเขายังไม่ซื้อเลยแล้วเราจะไปซื้อได้ไง บ่าวผมทอง เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นผมสีแดง เราพกชุดไปแล้วว่าเราพกชุดไปเยอะแล้วนะ แต่ไม่เหลือชุดกลับเลยไม่เหลือ ใส่หมดทุกชุดเลย ถ้าพี่ไปอ่านเป็นหนูคืนนี้หนูจะนอนฝันดีฝันร้าย ฝันร้ายเธอจะเจอผีฝันดีเธอจะเจอเรานะ รอยายเบนหลับ รอยายเบนหลับจะไปปาร์ตี้กันเหรอ เดี๋ยวถ้าพี่กลับบ้านไปทุกคนได้พังงาด พี่ก็ถามแล้ววันก่อนๆที่พี่โทรไปหาใช่ไหม ว่าเลขทะเบียนรถอะไรอ่ะ เราก็ถามเฉยๆเราก็ไม่ได้คิดว่าจะซื้อเพราะว่าเรา เรารู้แล้วไงว่ายักษ์ใหญ่ป้ายขาวมาแล้วนะรู้ตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลนะ ให้กำลังใจในการเป็นผู้หญิงเขาเขาเปิดเรียนแล้วเหรอ ทำไมไม่ใส่ชุด ชุดโรงพยาบาลใส่ไม่เป็น มันมัดหน้ามัดหลังมัดอะไรก็ไม่รู้ พูดแต่เรื่องหัวทั้งไร เครียดหลายแบบโอ้ย เหลือใจมองเลขบ้านเจ้าของนี่แหละก็เลขรถไม่ใช่เบน เลขบ้านทั้งเลขป้ายแดงโอ้โห โอ้ยเหนื่อย คิดดูว่าที่แรก ที่แรกวางไว้วางแผนไว้ว่าหวยออกปุ๊บเราจะถูกหวยแล้วเราก็จะ เรียกทุกคนมาทำบุญในด้อมเราว่าถูกหวยกันแล้วนะทุกคนเราต้องทำบุญกันนะ พอหวยออกปุ๊บหลับเลยสลบสลบเลย ตื่นมาตื่นมาหกโมงรีบโพสต์ ใช่ต้องเลิกเล่นหวยแล้วแบบนี้นะครับทุกคน งูเข้าบ้านเขาให้โชคก็ต้องซื้อเร็วซื้องวดที่แล้วไง ส่งกำลังใจให้พี่กิตด้วยเปิดเพลงพี่กิตก่อน ถ้าบอกเลขยักษ์มันจะหมุนไปออกเลข ถูกกันยก กะรวย ถ้าถูกหวยมันจะเยอะจะจ้างพี่กิตมาดูไง เคยปฏิญาณไว้กับตัวเอง แต่ยักษ์มีสุดยอดจริงๆตั้งแต่วันแรกที่เราได้ ได้ป้ายได้รถปักยักษ์มาใช่ไหม ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้เต็มที่
วันเกิดฉันปีนี้ขอเธอกลับมาได้ไหม เธอกอดฉันเอาไว้ อีกครั้ง เหมือนวันนั้นที่เราเคยรักกัน
Happy birthday ร่วมทำบุญกับแม่ปายแล้วนะ ขอบคุณมากๆครับ ขอให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่าเลยนะ ลองขอเลขก้อนคำสิ no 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 ทะเลาะกันทุกวัน โอเค หวังป้ายขาวไปออกป้ายแดง นี่แหละมันเจ็บใจมากเลยนะ คือแบบว่าทำไมไม่ไปออกเลขอื่นก็ได้ ไม่ต้องออกเลขใกล้ตัวเราเพราะเราไม่ได้ซื้อ ถึงเรื่องความฝัน พิงโอ้ย อัดไปแล้ว เพลงอะ พักเรื่องหวยก่อนทุกคน พักเรื่องหวยก่อน มีเพียงพรข้อเดียวที่ฉันอยากจะขอ รางวัลที่หนึ่ง โอ้ โอ้ก็ใบแดงออก มันก็เลยออก โอ้ เดี๋ยวงวดหน้าไปขาวออก ช่วงมิโค รอไปก่อนนะ เพราะว่า พี อาร์ อยู่นี่เข้าไม่ได้แล้ว พอดีโหลดแบบเถื่อนมา มันหมดอายุแล้ว ประสบการณ์การอยู่โรงพยาบาล อยู่โรงพยาบาลสิบวันใช่ไหม วันแรกที่เข้าไป วันแรกที่เข้าไปไม่รู้ว่าหมอประเดินหรือหมออะไร หมอเคาะประตูตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าตื่นมาทำการบ้าน ตั้งแต่เข้าไปตั้งแต่วันแรกเลย คือเราไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไงบ้าง แต่คุณหมอก็บอกรายละเอียดว่าเจ็ดโมงเช้าต้องตื่นนะ แปดโมงเช้าก็ออกมาเอาอาหาร เจ็ดโมงเช้าหมอก็ป๊อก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  โอ้ตายแล้ว แต่แต่โชคดีหมอเคาะแค่วันแรก แล้วก็ตื่นมามา ล้างหน้าแปรงฟันก่อน แล้วก็ มาวัดความดัน แล้วก็วัดค่าออกซิเจน แล้วก็ วัดอุณหภูมิ วัดไข้ของเรา นะครับ ก็วัดแล้วก็ส่งให้คุณหมอ แล้วก็ ว่าค่าออกซิเจนเราจะต้องวัดอีกหนึ่งรอบ โดยการที่เราออกกำลังกายไปสามนาที เราจะปั่นจักรยาน หรือเราจะเดินอ้อมเตียงก็ได้ ก็เดินอ้อมนั่นแหละ เดินอ้อมจนกว่าค่าออกซิเจนมันจะขึ้นไปถึงร้อย เดินอ้อมให้มันเหนื่อย อ้อมไปอ้อมมาแล้วก็เราก็ ไปรับข้าวมากินเป็นการกินข้าวเช้า ตอนแปดโมงเช้า แล้วคราวนี้พอมันเป็นไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนกันไหมถ้ามันได้ตื่นแล้วมันก็นอนหลับยากทีนี้ นอนหลับอีกทีประมาณบ่ายโมง แล้วข้าวเที่ยงก็จะมาส่งประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง แล้วก็รับข้าวเย็นตอนห้าโมงแค่นี้วนแบบนี้ทุกวันทุกวันแล้วก็รับยามากิน กลัวผีไหมไม่ ไม่กลัวแต่เปิดไฟนอน เราพยายามแบบถ้าเรานอนเยอะมันจะจมอยู่เตียงเราก็เดินเล่นเดินไปเดินมา นั่งอยู่โซฟาบ้าง อ่านหนังสือบ้างเอาหนังสือไปแล้วคราวนี้มีพี่เขาซื้อของเล่นไปให้เล่น ซื้อสมุดระบายสีซื้อไอ้เจ้าบ้องซื้อตุ๊กตา ซื้อ เลโก้ไปให้ต่อ แล้วก็เล่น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 ไปซื้อลูบิดไป แล้วยาผาก็โทรมาหาวันนั้น แล้วก็อวดอวดเลโก้ไป ยาผาก็ว่าพรุ่งนี้เอาเลโก้มาให้เล่นหน่อย เขามาให้เล่นจังไหนอยู่โรงพยาบาลเนี่ย มีเลขห้องไหมเลขห้องซื้อไปแล้วมันไม่ออก กินก็กินช่วงแรกกินอาหารไม่ค่อยได้เลย มันกินอะไรก็ไม่อร่อยมัน มันตามภาษาคนเป็นไข้มันก็เหนื่อยใช่ไหม แต่หลังๆมาสั่งอาหารเต็มที่เลย สั่งยำสั่งนู่นสั่ง อาหารมากินกินหอดเบรกฟัดผลยำสอง สั่งสั่งอาหารกินจนงบอาหารเกินนะ โรงพยาบาลไม่มีอะไรพังนะคุณหมอยังไม่โทรกลับมาเลย ไม่มีผีอุ้ม เลขห้องแอนดิวออกเลขลาวว้าว แอนดิว แอนดิวก็น่าสงสารวันแรกที่ที่น้องรู้ว่าตัวเองเป็นโควิดน้องร้องไห้เลยน้อง มันก็ด้วยความกลัวของน้องด้วย เราเองเราก็ยังกลัวน้องก็คงกลัวมากกว่าเราเอง ลิ้นไม่รับรสกินอะไรก็ไม่อร่อย ไม่งั้นจะได้กินใส่ซอสสองซองเหรอ งั้นกินข้าวต้มข้าวต้มธรรมดามันก็ออกเค็มอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ วันนั้นเราเอาวะ มันไม่ได้รสชาติไรใส่ซอสไปสองซองมาดิโอ้โหเดี๋ยวรสชาติเข้มวะ มันเป็นแต่เข้มคักอยู่เนี่ย มันเป็นมันเดี๋ยวพูดภาษาไทยก่อนมันก็คงแต่เค็มมากนะ อยากไปตรวจภูมิอยู่ครับแต่ยังไงเรา เราเพิ่ง เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวชวนน้องออฟไปตรวจภูมิ ร้องไห้ไหม ร้องไห้ตอน ตอนอยู่โรงพยาบาลราชพฤกษ์ ราชพฤกษ์ที่เราตรวจตอนตีสามแล้วเราเขาบอกว่าผลเป็นบวกแล้วตอนนั้นเราอยู่คนเดียว ฟังเพลงอะไรวะเพลงอะไร เพลงอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วคราวนี้อยู่ดีน้ำตาก็ไหลแล้วเราเออไม่เป็นไร เป็นก็เป็นสีสัน เป็นไป อยู่อยู่ในยุคโควิดก็เป็นโควิด ดูซีรีส์จบหลายเรื่องมาก เราก็ตกใจเหมือนกันว่า เฮ้ยซีซั่นนี้ไปเป็นบวกเหรอ คือทีแรกหมอ ไปบอกว่าหมอครับถ้าผมไม่เป็นโควิดผมสามารถ admit เข้านอนโรงพยาบาลได้เลยไหมเพราะว่า เพราะเราตรวจเรา swab อยู่บ้านเองอยู่แล้ว ก่อนจะออกไปเราก็ swab แต่มันขึ้นแค่ขีดเดียวเราก็เลยเออตัดสินใจไปหาหมอเราก็เลยตกลงกับหมอว่า เพราะว่าถ้าเราเข้าโรงพยาบาลถ้าเราจะตรวจกับคุณหมอได้เราต้อง swab ก่อนแล้วก็รอผลหนึ่งชั่วโมง เราก็เลยถามหมอว่าถ้าผลผมเป็น เป็นลบ ขอเข้าหาหมอแล้วก็ admit เข้าโรงพยาบาลได้เลยไหมคะเพราะว่าผมไม่สบายผมกลับบ้านไม่ไหวหรอก พีคในพีคคือผลของเราเป็นบวกทีนี้ เพราะว่า เป็นบวกแต่ยัง admit เข้าตอนนี้ไม่ได้มันต้องเข้าตอนเช้ามันต้องหาห้องแล้วโอ้ สุดยอด แล้วก็ขับรถกลับมาบ้านแล้วเรารอเวลาเก้าโมงแล้วก็ไปโรงพยาบาล ซีซั่นนี้ไปไม่รอด
วันที่เจ้าจะไม่เข้าใจ
สุดยอด
เหนื่อยแค่ไหนแค่ฉันมีเธอก็ทน
นุกไม่ติดโจก็ไม่ติด
วันที่ใครก็ไม่เข้าใจ
อืม
มีแค่เธอจับมือฉันไว้ก็ปลอด
เรามีสติเราก็เลย แยกออกที่แรกไปนะพี่สิงห์จะพาไปไปโรงพยาบาลที่แรก ไหวไหมไปขับรถไหวไหมเราว่าเราก็สุ่มเสี่ยงเราก็กลัวเราเป็นโควิด ไหวอยู่ครับเดี๋ยวผมขับไปเอง คุณเชอก็คุณเชอก็โทรประสานกับโรงพยาบาลราชพฤกษ์ให้ว่าจะมีน้องเข้าไปตรวจเขาบอกว่า มันเข้าไปตรวจได้อยู่
ไม่มีแรงเดินต่อไป เพราะมีเธอเป็นรอยยิ้ม ของทุกวันแม้โลกมันจะโหด
ใช่ ตื่นเต้นตื่นเต้นแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีขอบคุณมากๆครับทุกกำลังใจเลยตั้งแต่ตอนตีสามในวันนั้นจนถึงวันนี้กำลังใจล้นหลามมากๆเลย
ช้ำสักเท่า ไหร
ก็ถือเป็นประสบการณ์ใหม่อย่างหนึ่งในชีวิตเลยล่ะ ทีแรกเราตรวจอยู่โรงพยาบาลราชพฤกษ์เราจะได้ รักษาตัวอยู่ฮอสพิเทลเราก็เลยว่าเดี๋ยวขอขอไปรักษาอยู่โรงพยาบาลรามกับน้องๆเพราะว่ามี น้องรักษาอยู่โรงพยาบาลรามแล้ว คือช็อกเลยทางนี้ก็ช็อกเหมือนกัน เดินออกมาแบบว่า อ๋อผลผลเป็นบวกแล้วครับ แล้วเราก็เดินกลับแล้วคราวนี้คุณพยาบาลก็โทรกลับมาว่า เออจ่ายจ่ายค่าตรวจโควิดหรือยังอ๋อยังครับเราก็เดินกลับไป เดินกลับไปแล้วคราวนี้คุณพยาบาลก็โทรมาอีกอ๋อถ้าถ้าตรวจพบโควิดไม่ไม่ไม่คิดค่าตรวจเราก็เลยเดินกลับไป กลับไปขับรถกลับบ้าน ขอบคุณมากๆนะคะ คิดถึงทุกคนเหมือนกันไปวันแรกประเดิมไลฟ์สดเลยไอ้ออฟบอกว่า หมอไม่ไลฟ์สดนะ เอ้ย เดี๋ยวพี่จะพยายามไม่ไลฟ์ แต่ถ้าพี่เงาเงามากๆเดี๋ยวพี่แอบไลฟ์ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอมันก็เข้าในช่วงเบญจเพสด้วยแบบว่า ถือว่าฟาดเคราะห์ไป บอกใครเป็นคนแรกคือตามจริงทีแรกที่เราพบผลเป็นบวกเนี่ยคือเราเคยมาโรงพยาบาลนี้ราชพฤกษ์มารักษาตอนที่เราเป็นไข้ตอนนั้นนะ เขาเอาเบอร์พี่แนทไปเขาเลยโทรไปบอกพี่แนทพี่แนทก็เลยทักลงกลุ่มว่าปลายผลเป็นบวกนะกลับบ้านมารอรับเข้ารักษาตัวพรุ่งนี้ อืม ก็เลย ทุกคนก็รู้กันในกลุ่ม แอนดิวหายแล้วครับ แอนดิวที่จริงหายโควิดแล้วแต่ มันเกี่ยวกับโรคตับน้องด้วยน้อง ไขมันอะไรสักอย่างไปจำไม่ได้
เพราะมีเธอเป็นรอยยิ้ม ของทุกวันแม้โลกมัน
ใช่แต่ตอนนี้ก็พยายามออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วก็กินโปรตีนทุกวัน บอกแม่ตอนเช้า คือแบบว่า ก็อยากให้อะไรเรียบร้อยก่อนก็บอกทีเดียวเลย
หน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอบอกเลยว่าโดนอกโดนใจขอสารภาพตามตกตามตรงองค์ลงมงลงแล้วว่าแม่นางสาวไทยถ้าได้แต่งงานฝันอยากจะมีลูกชาย
ดีมาก
คงหล่อเลยล่ะเพราะว่า
กินโปรตีนทุกวันก็ไม่ มันก็อร่อยดีนะ ก็สนุกไปอีกแบบ โดดีดง โดดีดงกินวิตามินด้วย แต่ทีแรกคุณเชื้อให้พกวิตามินเข้าไปด้วยตอนที่เราไปรักษาตัวใช่ไหม แล้วก็วิตามินขวดใหญ่ไปเลย แต่ความที่เราไม่รู้เรื่องไม่รู้อีหนูอีนี่เราก็เลยทักไปถามคุณพยาบาลคุณพยาบาลว่า ยังกินไม่ได้นะคะวิตามิน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไป เขาเรียกอะไรล่ะ เดี๋ยวมันจะเกิดผลข้างเคียงว่าเรากินยาต้านเชื้อไวรัส
ผิวสีแทนเด้อบ่แม่นสีดำมีงานประจำขับเจ็ตสกีห่วงยงห่วงยางก็พอมี
กินโปรตีนเราจะได้แข็งแรงไงใช่ปะ อยู่โรงพยาบาลหมอให้กินกาแฟไหมไม่ แต่มีวันใกล้ๆที่เราจะได้ออกประมาณวันที่เจ็ดของการรักษาตัว หมอโทรมา เราก็เลยกระซิบกับหมอ หมอครับ ผมขอกินน้ำโค้กสักสองสามอึกได้ไหม ผมขอชิมน้ำโค้กหน่อยได้หรือเปล่า อืมหมอก็หมอก็อืมแต่หมอก็ไม่ติดนะกินได้โอ้โห เป็นวินาทีที่ว่าว้าว ได้กินน้ำโค้ก ลงทุน ดูทรงผมชัดๆผมเป็นแบบนี้เปิดข้างใน แล้วก็มีข้างหลังลากไซ พี่ตุ่มบอกว่าที่จริงจะตัดเป็นหน้าม้าทรงผมที่เขาทรงให้พี่ตุ่มจะเป็นหน้าม้าแบบนี้เออข้างหลังพี่ตุ่มบอกว่าอยากให้เราเราลองเปลี่ยนทรง กินยาวันที่เยอะสุด คาบคาบแรกแหละกินยาเยอะสุดแค่สามวันแรก สี่วันแรกห้าวันแรกเนี่ย ยาต้านเชื้อหมดเราก็ไม่ค่อยได้กินยาแล้วเพราะว่า ไปดีที่ไปไม่ไอเลย ไม่ไอแต่มีไข้เฉยๆครับ เหนื่อยง่ายไหมก็อาจจะเหนื่อย แต่ก็ยังวัดไม่ได้เพราะ ตอนนี้ก็รู้สึกปกตินะ แล้ววินาทีที่พี่กิตตอบกลับทวิต ดีใจมากว้าว พี่กิตตอบกลับทวิต ก็ถือว่า ตื้นตันเพราะว่าเราใน ในตามความเป็นจริงวันที่หกที่เจ็ดเราจะรับช่อเราก็ตกลงกับตัวเองแล้วว่า เดี๋ยวเราจะตื่นให้เช้าหน่อยวันนั้นเราจะไป ดูร้านที่เขาร้านกาแฟที่เขาจัดงานวันเกิดพี่กิตอ่ะ แล้วเราค่อยกลับมารับช่อเพราะเรา คิดไปแล้ว แต่ก็เป็นโควิดก่อนเราก็เลยไม่ได้ไปดู เจ้าตาย รูปยังอยู่นะแบบว่า เดี๋ยวถ่ายรูปคอถ่ายรูปคอยังไงครับคุณหมอที่บอกว่าเราเจ็บคอ วันแรกเลยเข้าไปว่า มันนอนอ้าปากแอร์มันจะอยู่ตรงหัวเราประมาณตรงหัวเราพอดีแล้วเป็นคนที่แบบว่าถ้าเหนื่อยมากๆเราจะนอนอ้าปาก แล้วก็ หมอครับแต่ผมเจ็บคอแล้วช่วงนี้ เดี๋ยวทั้งนั้นถ่ายคอไม่ให้หมอดูถ่ายคอยังไงครับ ก็ถ่ายอ้าปากก็อ้าปากแล้วก็กล้องมา อ้าปากให้คุณหมอหมอยังแดงอยู่หมอดูได้ไงวะ หมอรู้ได้ไงว่ามันยังแดงอยู่ ผมถ่ายไปก็เขินไปอ่ะไปฟันหลอตรงกลาง Happy Birthday <laughs> ยังไม่จุดพูดเลย ตอนพี่เป็นไม่ได้กินยาต้านเลยกินแต่ยาพาราแต่ต่อไปได้กินยาต้านอยู่ประมาณ รวมประมาณ ทุกๆวันนะประมาณรวมสามสิบเม็ดมั้งถ้าไปจะไม่ผิดคุณพยาบาลบอก เป็นโควิดรอบเดียว ประสบการณ์ประสบการณ์
ไม่ใช่ลูกเศรษฐีชีวิตฉันต้องดิ้นรน
ใช่
เดินบนถนนที่
ดีใจแบบเวลาไปมา เพราะหลังๆมาแล้วก็